วันนี้โยมมาบานท่านประธานปล่อยแม่มา เพื่อมารับเอากองบุญ บุญครั้งนี้ใหญ่นักหนา ลูกเอ๋ยจงทำทานการทำบุญอย่าละเลย ตั้งแต่เจ้าเพิ่งเกิดแสนประเสริฐแม่ดีใจ ถนอมเลี้ยงแต่เยาว์วัยจนเติบใหญ่ ได้เป็นนาย ทั้งลูกหญิงและลูกชายจะเอาช่างหายไม่เลี้ยวแล แม่หมดหวังเดินลูกแก้วแม่ลาแล้วสิเต้าคืน ถึงจำเป็นอันใดแท้บ่เหลียวแล วิญญาณแม่ แม่มารอตั้งแต่เช้า จนเที่ยงบ่ายบ่เห็นกาย เห็นแต่คนทั้งหลายเขา มายายห่อข้าวน้อย
เพื่อนจ๋า อาหาร การกิน ของใส่บาตร
แม่คอยเจ้าบ่เห็นมา
วัดป่านะคะเพื่อนๆจ๋า
จนน้ำตา แม่รินไหล
อลังการ มีทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อนเขาได้เต็มกะตาแม่นี่นา ไม่มีเลย
จะเข้ามาก็เข้ามาไหมติ้ง
ลูกเอ๋ยไม่ทำคุณบุญที่แม่ เลี้ยงเจ้ามา
แม่เตือนก็ดี
ไม่แทนคุณบิดาและมารดาของเจ้าเลย ข้าวปั้นเพียงเล็กน้อยหน่อยนิดเดียวก็ไม่ทำ
สิได้เทศเรื่องเขาเหตุของเก่าชาวอีสาน มีมานานแต่ปฐมองค์พุทโธเพิ่นสอนไว้ฝูงชาวเฮาได้จำไว้เหตุกันมาบ่ได้ขาดบ่ประมาทพลาดพังพระธรรมเจ้าศาสดา เอาให้ใสสว่างจ้าหูคุณค่าของสังคมมือนิยมมาเหลือหลายสิเทศสอนเป็นก่อนแลขอให้แวะมาทั้งพี่ดีบ่ดีอย่าฟ้าว่าเอาธรรมะขององค์พระศาสดา มาฝากโยมพี่น้องในใจเจ้าดอกเสือนบาน มวนบ่มวนทุกท่านในต้องอ่านไปตามฉัน ถือว่าฟังธรรมะภาคคดีดอกเอาไว้เอากันเนาะพอกันแล้วเว้านั้นไปโยมสิดาให้ถึกใจศรัทธาอาตมาสิเข้าเรื่องบนเขาประดับดิน เรื่องนี้มีมาแต่เข้าอดีตเก่าพุทธกาล มีพระราชา เสือพิมพิสารเป็นผู้อุปถัมภ์เจ้า องค์พระราชาเงามีจิตใจที่สูงส่งได้ถวายวัดเวฬุวันแก่องค์ พระตถาคตเจ้าเป็นเข้าแรกปฐมนั้นเมื่อหนึ่งได้กราบก้มเป็นชันภัตตาหาร ได้ถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์องค์เจ้า แต่พระราชาเอาลืมหมายท่านหยาดน้ำทรงตกกลางคืนพระองค์ ได้ยินเสียงปากห้องเป็นตาย่านหลอกสันสาย นะห้องทุสานะสูงอยู่ใจใจพระองค์ยังหูฟังแต่ก็ยังบ่หูจากว่าเสียงยังนอกกันแน่คิดไปใส่เต็มที่บ่มีคำสิตันต่อคิดไปมากะขอองค์เจ้าพระสัทธา นะผู้มีปัญญากา แหลมคมขันสมส่วนรู้จักผลสำนวนเฮาต้องไปหาทานในไขคอดอกสู่ฟัง นะพ่อเมื่อมาหอดกำที่ประทับจับจุดหมาย ถามในเรื่องเป็นไปว่าอิหยังกันแน่องค์สัมมากะเลยแก้ไขความจริงให้กระจ่างบอกว่าญาติของพระองค์แต่ชาติหลัง สมัยพระกัสสปะพุทธเจ้ามาขอแบ่งส่วนกุศล นะข้าวข้างนั้นมวลหมู่ญาติพี่น้องผู้เป็นองค์ได้ยักจอกเอาเงินวัดลักขโมยของสูงตั้งแต่ในสมัยนั้นเมื่อตายไป